อ่ะนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่ที่ ร้านมาวินเชียงกงหนองแปนนะฮะ หลังจากที่ผมไป ช่วย ภรรยาหาเสียงนะฮะลงผู้ใหญ่บ้านนะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ อยู่ที่ ห้วยพึ่งนะ เดี๋ยววันนี้มาดู ที่หนองแปนมีอะไร เปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะนี่มี2คันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว นะฮะใครจำได้บ้างเอาคันไหนก่อนคันนี้ดีกว่า คันนี้ก็เชือดเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหรถสภาพดีๆขับมาดีๆนะ ก็ตัดเชือด น่าเสียดายไหมนะฮะ เนี่ย คันนี้จำได้ไหมนี่กาญจนีแสงดาวเนี่ย ขับมาจาก ภาคใต้นะนี่1,000 กว่าโล ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเบรกหน้าแห้งด้วย ใครจะเอาอะไรบ้างนะคันนี้ยางน่าจะไปแล้วนี่เห็นไหม มานี่หายเลย นะฮะก็ ตัดนี่คือมีลูกค้าอยากได้เครื่องเกียร์นะครับ ก็จัดให้แล้วนะครับจัดไปแล้ว นะก็ตัด เศษเหล็กเลยครับ เบรกแห้งหน้าหลังด้วยโอ้โห ZM แห้งด้วยครับมีการโค้งด้วยเนี่ย การโค้งดีๆเลย เนี่ย เบรกแห้งสวยเลยโอ้โหรถขับดีมากนะคันนี้ ขับดีหัวหน้าสอนว่าขับดีมากเลย นะนี่โช้คใหม่ๆอยู่ เนี่ย โช้คมาเอานะฮะนี่โช้คใหม่ๆอยู่นี่ โช้คเก๊นี่ หลายตัวเลย คัสซีเบนซ์นะครับคัสซีเบนซ์ตอนนี้ นี่คันหน้าอีซูเบรกแห้งคันหลัง ZM นะ นี่พวงมาลัยแดวู กระจก <coughs> ตัดเรียบร้อยครับนี่ กระจังหน้า มีใครเอาอะไรบ้างครับ ตัดเป็นที่โอ้ยเบาะคันนี้ไม่รู้ว่าเขาตัดยังไงนะเดี๋ยวผมดูเบาะให้ก่อน เบาะอันนี้น่าจะถามเขาก่อนนะ เอ๊ะเบาะอันไปไหนพี่ เบาะ โอเค เบาะอันไปใส่ ปาดทิมแล้วบ่ อ๋อ ปาดทิ้งหมดแล้วครับเบาะ พัดลมสวยๆเลย นะฮะพัดลมสวยๆเลย มาเลือกเอาครับไซเรนก็มีเนี่ย คือเรารีบตัดเอาเครื่องนะมันเป็นเครื่องกลาง ก็เลยตัดรีบตัดให้ลูกค้า ไปส่งจัดส่งให้ลูกค้าอยู่ที่ เจ้าเดิมนะครับเจ้าเดิมอยู่ที่ โคราชนะมีเครื่องกับชุดดัมชุดอะไรหลายรายการอยู่ที่ไปส่งนะครับก็ขอบคุณนะฮะลูกค้าอยู่ที่สกลแต่ไปส่งที่โคราช ออกไปแล้วนะฮะ ก็ไปผมไปนานอยู่นะเป็นนั่น ไปตั้งว่า10 กว่าวันละนะฮะไปที่ห้วยพึ่งนะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเท่าไหร่ นะฮะแถวนั้น ทีนี้ก็มา จัดเต็มนะฮะ เดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ามันก็มีรถเข้าใหม่หลายคัน อ่ะคันนี้ก็ปิดตำนานไปเรียบร้อย นะฮะแล้วอีกคันหนึ่ง เนี่ย อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ใครจำได้บ้าง คันนี้ก็ โอ้ถังน้ำมันอย่างดีๆเลยเนี่ย ถังน้ำมันอีซูสวยๆเลย นะ คันนี้ขับมาจากเดชอุดม นะเป็นเครื่องยนต์195นะตัวนี้ผมบอกไปแล้วนะหลายคลิปอยู่นะเพราะว่า ผมบอกว่าถ้าได้ขายเครื่องนะฮะถึงจะตัดนะเพราะรถมันก็ยังใช้งานได้แล้วก็อะไรเขาเรียก ยังขับได้แล้วก็ ราคาซื้อมาสูงอยู่นะทีนี้ลูกค้าอยากได้เครื่อง 6BD 195ไม่ใช่ 6BD HO 7D นะฮะเครื่องยนต์195ก็เลยจัดให้เลยนะฮะ ตัดคันนี้ให้เลยเอาเฉพาะเครื่องนะอันนี้ลูกค้าอยู่ อยุธยานะฮะอยุธยาก็ปิดการขายไปเรียบร้อยครับเครื่อง แล้วทีนี้นะคันนี้ใครจะเอาอะไรบ้างนะ มีเฟือง มีไฟท้าย มีกรองอากาศ EH 700คอมแอร์ไฟ24ไม่รู้ว่าขายไปยัง นะมีหม้อน้ำเนี่ย หม้อน้ำโอ้โหเครื่องยนต์6สูบได้เลยสวยๆอยู่แล้วเนี่ย หม้อน้ำเนี่ย แล้วก็ข้ออ่อน นะข้ออ่อน มียาง825ครับ ยาง825สวยทั้ง6เส้นเลย ตัวนี้สวยทั้ง6เส้นเลย เป็นรถ
โอ้ยออกไปหมดแล้วไปหมดแล้วอันนี้ยางเก่ามาใส่
ไง บ้า
ยางเก่ามาใส่ใหม่ ยางใหม่ขายหมดแล้วครับ
ขายเพื่ออะไรบ้าง
ครับผมขายหมดแล้ว
ผู้ใด โอ้ตัวนี้เป็นคัสซีแบบไม่ได้มีอะไรนะ
อันนี้ยางเก่า
เป็นคัสซี3 ส่วน
ไม่อยู่หลายวันก็อย่างนี้แหละ
นะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องแอร์ เก่าแต่ไม่มี ใครเอาอะไรบ้าง เบาะหายแล้ว เบาะกำมะหยี่ก็หายแล้วครับ นี่ภายใน โอ้เนี่ยไอเขาเรียกอะไรล่ะ นะฮะเบเกอร์ เยอะเลย ตัดครับ สองคันนี้ แล้วก็โอ้นี่พวก อันนั้นน้ำครับ เนี่ย ใครไปประยุกต์ใส่อะไรก็ได้นะเนี่ย โอ้โหท่อแอร์ครับนี่ โอ้นี่ครับ หนาดีนะนี่ ท่อ CNG นี่ พระเอาไปทำระฆัง นะฮะนี่ ถังยังเหลืออยู่ นะเขาไปปาดเราไปทำระฆังถวายวัดนะ ถัง เอาเดี๋ยวมาดู อันนี้ไฟหน้า โอ้กระจกมีคนถามอยู่นี่ กระจกงวงช้างนะฮะแต่มันหักนะ ตัวนี้หักเห็นไหมดำๆเนี่ยหักครับ เนี่ย ภาษีก็ยังไม่ขาดเลยนะ ตัดครับนกเขาไปทำรังเสร็จแล้ว หักก็เสียดายนะฮะ ครั้งนี้ก็ไม่หักนะครั้งนี้ เบาะก็ยังดีๆพวก อันนี้น่าจะเป็นที่กั้นนะครับ ที่กั้น เบรกซิฟฟี่ ตัวนี้ โกไรฮิโน่ นี่โอ้นี่ไอ หม้อแปลง ขยายพวกเครื่องเสียงนะครับหม้อแปลงเนี่ยขายดีอยู่นะในตัวนี้แปลงจาก24เป็น220นะ เนาะ ก็แกะขายหมดละนะฮะ ดีเลย์ไปซื้อใหม่ไม่ใช่ถูกๆนะดีเลย์ไฟเลี้ยวในพวกนี้ นะฮะผมไปซ่อมอยู่ใต้โดนไป900กว่า เนี่ย ตอกแป๊ก อยู่เชียทิฟฟี่เลยนะชุดทิฟฟี่มันมีอันนี้ไหมเนี่ย <coughs> เสียงอาจจะแหบๆนะครับว่าไอหลายวันแล้ว รองท้ายเป็นของ KL มีกันโคลง ชุดทิฟฟี่หาไม่เจอ ชุดทิฟฟี่หาไม่เจอ อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยว ดูชุดทิฟฟี่ก่อน มันเป็นถังเป็นชุดไหมถ้าเป็นชุดแบบถังเล็กโอ้โหขายดี อย่างนั้นแต่ถ้าเป็นถังแบบ เอาชุดทิฟฟี่ไปไหนเนี่ย ชุดทิฟฟี่ตัดออกแล้วเหรอ หรือว่ามันเป็นถัง แบบ
แล้วบอกแกออก
Exclusive หาไม่เจอครับน่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง ถังทิฟฟี่ฮะ
โอ้ย
น่าจะซ่อนอยู่ในคัสซีครับ
แล้วเขาจะตัดได้เลย
<coughs> อ๋อก็สองคันนี้ก็ปิดไป นะฮะเดี๋ยวค่อย มาอัปเดตอีกทีนึงนะฮะว่ามันมีคันไหนบ้างที่เข้ามานะก็ขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ หรือว่า ทุกช่องทางนะฮะ ทางแฟนเพจหรือทาง YouTube TikTok นะฮะ ก็ใครจะขายรถซื้อรถขายก็ติดต่อมาทางไลน์นะ เพราะว่าทางเพจผมไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่เพราะมันดูกดดูรูปไม่ได้ นะไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใดนะฮะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกันผมว่ามันมีรถเข้าใหม่อยู่หลายคันอยู่ นะครับ